ชิลมากค่ะ
Enjoy, relax, present.
Fun, enjoyable and optimal.
โคตรดีเลย ปัญญพัฒน์ขันตยูครับ ชื่อเล่นชื่อปัน
ชื่อเขมินทางามเหลาค่ะ
ชื่อพัชราวรรณอธิพันธ์สิริชื่อเล่นชื่อเอยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อฮาร์ด ชื่อจริงชื่อเด็กชายภูมิกิจ พิชยสรภาคครับ ผมไม่ใช่เด็กชายนี่แบบ15หรือเปล่า สวัสดีครับ ชื่อฮาร์ด ชื่อจริงชื่อภูมิกิจ พิชยสรภาคครับ
เล่นกอล์ฟมา 7 ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้เข้าปีที่ 8 แล้วครับ
เล่นมาน่าจะ4-5 ปีได้
9 ปีแล้วครับ
รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ถูกรับเลือกให้เข้ามาที่ Flow Player เป็น Flow Player นะครับ ก็คาดหวังว่าจะตีดีขึ้นจะทำผลงานได้ดีขึ้น แล้วก็คาดหวังว่าการเล่นเกมกอล์ฟเนี่ยจะ flow มากขึ้นครับ
มันเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ ที่จะได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของ Mental Game ค่ะ เหมือนมันให้แนวคิดใหม่ๆในการเล่นกอล์ฟแล้วก็การใช้ชีวิตอะค่ะ ว่าทำยังไงถึงจะให้ตัวเองอยู่ใน optimal state of performance ได้ดีขึ้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ แบบตอนแรกหนูไม่รู้ว่าทำไมถึงหนูมาอยู่ในนี้ได้ ก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างในแบบ lesson มันเป็นยังไง หรือว่าแบบ process มันมีอะไรบ้าง แล้วตอนแรกหนูก็เกรงมากค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ flow
สนุกขึ้นครับ เล่นกอล์ฟ enjoy มากขึ้นครับ รู้สึกว่า flow ไปกับเกมครับ ภาษาอังกฤษเป็นอุปสรรคกับการเรียน FLOWCODE ไหมครับ ไม่ครับ ก็ฟังออกเกือบหมดครับ
เรียนอินเตอร์ค่ะ
I just talk to them normally, like try to treat them as like, I don't want to say a friend. I still treat them as a coach, but I try to be more comfortable when talking to them because I kind of have a feeling and I know that they're helping me out.
วันที่เข้ามาครั้งแรกเลยก็คิดว่าเป็นค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าด้วย accent ของเขาเนี่ยฟังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่าพอเรียนไปสัก 2-3 week ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ คือเขาพยายามเข้าใจที่ผมจะสื่อตลอดเวลาเลยแบบว่า ถ้าผมเปิดไมค์เมื่อไหร่เขาจะเงี่ยหูฟัง เขาจะพยายามที่จะเข้าใจทุกๆคำที่ผมพูดออกมาเลย การเรียน FLOWCODE แบบออนไลน์ไม่ยากเลยครับ ก็แค่ใช้เวลากับมันหน่อยครับในการที่แบบคุณอาจจะต้องเตรียมคำพูดบ้าง หรือว่าเตรียม story ไปเล่าให้เขาฟังบ้างครับ
ไม่ยากค่ะ หนูคิดว่ามันสะดวกมากๆค่ะ ด้วยความที่ว่าเวลานี้ตรงลงตัวมากค่ะ แล้วก็มันเป็นเวลาที่ซ้อมเสร็จแล้วก็เหมือนได้recap ของวันด้วยค่ะ
แรกๆก็วุ่นวายครับ เพราะว่าเข้า เวลาต้องเปลี่ยนเวลาครับ แต่พอหลังๆแล้วก็ชินแล้วครับ
รู้สึก enjoy กับการเรียนทุกอาทิตย์แบบรอวันพุธตลอดเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะถึงเวลาก็จะรีบกลับบ้าน
ใน part ที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น part ของ breathing ครับ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็คือเขาจะให้เราทดสอบว่าเราหายใจให้เราลองหายใจโดยใช้เวลาในช่วงเวลาหนึ่งครับ แล้วก็ให้เราหายใจแบบเป็นครั้งๆครับ แล้วก็พอได้เรียนได้สักพักหนึ่งก็จะมีการแบบฝึกของ short breathing middle breathing แล้วก็เป็น long term breathing ครับ ก็อันนี้ก็ดีมากเลย แล้วก็ส่วนของช่วงกลางวันนะครับ ก็จะมีแบบฝึก exercise ให้ทำครับ ก็พวกการพัตต์การ drive อะไรพวกนี้ครับ ก็การที่เราโฟกัสกับแค่เป้าหมายครับ ไม่ต้องไปแบบพะวงว่าจะชิปตกน้ำหรือเปล่า จะได้แชงหรือเปล่า ก็แค่ตีเข้าไปที่เราต้องการครับ ส่วนแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นของตอนเย็นครับ ก็จะมีแค่การจดบันทึก แล้วก็เขียนให้คะแนนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ตอนเช้าก็จะมีเขียนว่า goal ของวันนี้คืออะไรครับ แล้วก็จะมีเลข1 ถึง 10ครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนอนเยอะไหมกินน้ำเป็นไงบ้างการกินแล้วก็ความรู้สึกครับแล้วก็ internal flow รู้สึกยังไงบ้างครับก็ยกตัวอย่างครับก็เมื่อวานก็ลอง drill ใหม่ครับก็เป็น goal ของผมแล้วก็ดีครับแล้วก็ improve วงได้เยอะครับ
ตอนแรกหนูไม่เข้าใจด้วยซ้ำตอนแรกหนูแบบเบลอเลยอะแบบเหมือนหลุดออกนอกโลกแล้วหนูก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเขากำลังให้หนูทำอะไรอยู่ เพราะว่าช่วงแรกที่เขียน flow journal หนูก็รู้สึกแค่ว่าก็แค่เขียนให้เขาแล้วก็ไม่มีอะไรต่อก็เหมือนแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบเข้ามาเลยแบบไม่ได้มีอะไร new หรือว่าคือเหมือนหนูแค่เหมือนทำการบ้านแล้วก็ส่งแล้วก็ไม่มีอะไรต่อแล้วพออยู่ไปสักพักมันก็เริ่มเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารให้เราว่าแบบเราต้องเข้าใจตัวเองแบบนี้ควรจะมี mental แบบนี้แล้วทำไมถึงเขาให้เราเขียน journal แบบ
In FLOWCODE, they have 7 mindsets that you can really use and really develop for in use. So we have the awe mindset, which really, just really translates to what it is, awe. So basically, you have to view things as in everything is fascinating, which really leads to the second one, which is the growth mindset. Not everything stays the same and it is not fixed. I think it's really useful for us junior golfers because, as junior golfers, like I said, we have school, we have, just literally not anything of just golf. So I think FLOWCODE really helps us detach us from who we think we are.
ถ้าก่อนหนูแบบเข้า FLOWCODE หนูจะไม่ค่อยนิ่งแบบมันเป็นแนวแบบหนูไม่ค่อยมีสติกับตัวเองสักเท่าไหร่แบบพอหลุดแบบหลุดโบกี้หรือว่าแบบไปไกลหนูก็จะค่อนข้างแบบหลุดไปเลยแล้วก็ไม่ก็ร้องไห้ไปเลยค่ะเพราะว่าหนูแบบขี้งอแงพอสมควรแต่ว่าพอเรียน flow ก็ทำให้หนูนิ่งขึ้นแล้วก็แบบมีสติกับตัวเองทำให้แบบเวลา ออกอะไรที่หนูไม่ควรที่จะออกสักเท่าไหร่มันก็ทำให้หนูแบบคิดได้ว่าแบบมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ก่อนหน้านี้ผมก็จะเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยครับ ไม่ค่อยมีเป้าหมายอะไรมากเท่าไหร่ พอได้เรียน journal เขาจะมีให้เขียนเป็นพวกแบบ goal ในพวก 12 เดือน 1 เดือน 1 สัปดาห์อะไรพวกนี้ครับก็เขียนเป้าหมายออกมาแล้วก็อยากจะทำให้ได้ครับ
ก่อนก็รู้สึกว่าแบบวันนั้นจะไม่มี goal ครับ แล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เวลาตีกอล์ฟก็เป็นคนอารมณ์เสียง่ายครับ แต่พอเรียนแล้วก็จะแบบมีระเบียบขึ้น แล้วก็เล่นกอล์ฟดูอารมณ์เสียน้อยลงครับ ก็รู้สึกเองเลยครับ เพราะว่า พอตีเสร็จแล้วก็จะมาคิดถึงตัวเองว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ใจเย็นลงครับ แล้วก็ยิ้มมากขึ้นอยู่ในสนามกอล์ฟครับ
I was really panicking. I was, like I say, I don't really get to talk, I don't really talk to people that much. I don't really open up. So it's a whole new experience to me to be talking to coaches from the UK and from the States, especially having to talk to Rick Sessinghaus, who is the coach of Collin Morikawa. It just feels amazing to me. And to be honest, I was really panicking. But after a few weeks in, I kind of feel like, hey, this is actually really fun. This is actually really chill, and I'm really enjoying it.
คิดว่ามีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างก็จะมีเรื่องของความคิดในการลงไปในสนามครับ ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยวันแรกทุกๆแมตช์จะต้องเกินมากกว่า 7 หรือ 8 ตลอด พอเราเรียนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆจาก 13 เหลือแบบเหลือ 7 เหลือ 8 จนล่าสุดเนี้ยเหลือ 3 ทีแล้วครับเหลือ 2 ทีอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นมากเลยครับหลังจากอย่างเช่นการเสียโบกี้อะไรเงี้ยก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นผมน่ะพอเราเสียโบกี้แรกผมจะชอบคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาครับว่าทำไมเราถึงพลาดโบกี้นี้ อย่างเช่นเราตี approach ไม่ดี ผมก็จะมาคิดว่าเป็นเพราะว่าผมขึ้นเร็วหรือว่าผมใช้ข้อมือมากเกินไปอะไรพวกนี้ครับพอหลังจากที่เรียนผมก็จะคิดแค่ว่าโอเคก็แค่ปล่อยมันไปก่อนครับแล้วก็พอไปถึงช็อตต่อไปก็ตีให้เหมือนตอนที่ซ้อมไดครับเพราะซ้อมไดเราตีได้ดีอยู่แล้ว
มัน apply ให้หนูใจเย็นลงค่ะ เพราะว่าปกติหนูเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจ แบบอะไรไม่ได้ดั่งใจหนูก็จะหัวร้อน แต่พอเรียน FLOWCODE มันก็ทำให้หนูเหมือนแบบต้อง rethink ตัวเองว่าแบบเราควรจะใจเย็นลงกับหลาย ๆ เรื่องที่จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย มันดีขึ้นจากเดิมเยอะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แค่โบกี้หนูยังรับไม่ได้เลยบางทีแต่ว่าพอช่วงนี้หนูก็เลยรู้สึกว่า ก็โบกี้ก็ไม่เป็นไรก็ยังมีหลุมให้หนูเล่นต่อได้ค่ะ แบบอย่างที่แบบโค้ชชอบพูดว่าแบบชีวิตเรามันเป็น wave อะค่ะ แบบบางทีแบบโบกี้มันอาจจะเป็น wave ที่กำลังลง แล้วมันกำลังรอ wave ที่ขึ้นอยู่ว่าแบบรอเบอร์ดี้อันต่อไปมา
Before I started the program, I was the type of person who gets really stressed easily, especially when things don't go my way. But FLOWCODE really helps me understand that, hey, this is just golf. This is not what I do. It's just It's not work and it's more like a game that I play. So I'm starting to understand more about the ups and downs that happen, not just in golf, but like I say, in my daily life on a daily basis. So yeah, it's a great program for us junior golfers.
เราตีกอล์ฟสนุกขึ้นตีดีขึ้นครับ แล้วก็ daily life เราดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นครับมี goal ของวันนั้นครับ แล้วก็เหมือน complete goal เล็กๆไปทุกวันครับ แล้วมันจะได้ goal ใหญ่มาวันหนึ่งเองก็รู้สึกชอบตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเป็นคนเหมือนรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ ตอนแรกก็อยากหาโค้ช mental อยู่แล้วครับ แล้วก็พอได้ FLOWCODE มาก็ลองเรียนดูเลย แต่ว่าไม่คิดว่าจะช่วยเยอะขนาดนี้ครับ
อยากให้ลองมาเรียนดูครับ เพราะว่าคือจากที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นการเรียนที่สบายแล้วก็ไม่ได้ใช้ความไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ต้องมา force ตัวเองในการเรียนเลย แล้วก็พอเราได้เข้าไปเรียนหนึ่งวันในช่วงเวลานั้นนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่หัวเราจะเปิดมากที่สุดเลยครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมรับฟังเราเข้าใจว่าทำไมเราถึงพลาดอันนั้นครับพอเราเข้าไปอยู่ในสนามเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเค เราเจอสถานการณ์แบบที่เราเคยเล่าให้เขาฟังแล้ว เราก็แค่ลองทำตามที่เขาบอกดู แล้วเราก็ลองปรับตัวตัวเองไปเรื่อยๆครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะทุกอย่างมันก็จะเป็นไปแบบอย่าง flow ครับ
I would really recommend you to come enroll our classes with FLOWCODE because it would not just turn your fear personality into a flow personality, but it also helps you evaluate yourself daily, helps you remind yourself that everything is really fascinating, everything is really fun, and it could actually help you reduce your stress about what you think is really stressful throughout the day. This isn't my POV though, but you really have to try it out yourself.
ลองมาเรียนดูครับ มันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดไปเยอะครับ
ต้องลองเรียนดูก่อนแล้วจะรู้ว่าผลลัพธ์กลับมามันจะดีขึ้น
<laughs>